สำหรับปัญหาโรคริดสีดวงนะครับเป็นปัญหาที่คนไทยเราเป็นกันเยอะ ตัวผมเองเนี่ยฮะได้รับคำปรึกษานะได้ได้รับการคนมาขอคำปรึกษาในเรื่องของโรคริดสีดวงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะและส่วนใหญ่เป็นโรคที่คนไทยเราจะไม่ค่อยคุยกันนะครับสำหรับปัญหาโรคริดสีดวงเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เรามีการค้นคว้าและวิจัยเนี่ยร่วมสามปีมาแล้วโดยที่เราทั้งหรือมีการไปค้นคว้าจากข้อมูล ใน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 ฐานข้อมูลของนักวิจัยแล้วก็เราก็ยังมีการไปดูของ ตำราแพทย์แผนไทยที่หมอเมืองเราทั้งหลายได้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 ศึกษาและวิแล้ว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 ปรุงยากันมานะครับจนสุดท้ายเราได้เลือกสมุนไพรที่สามารถมาทำเป็นอาหารเสริมแล้วก็ตอบโจทย์ของริดสีดวงจากนั้นเราได้ทำตัวนี้นะฮะมาทดสอบในหมู่คนข้างตัวและคนใกล้เคียงกันจนกระทั่งมันตอบโจทย์ได้ผลค่อนข้างดีมากนะครับเราเราจึงนำสมุนไพรตัวนี้มาทำผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าRIDJIผมเองก็ค่อนข้างจะดีใจนะครับที่สินค้าRIDJIนั้นได้รับการตอบรับนะครับจาก ผู้ใช้ค่อนข้างจะดีมากนะครับแล้วก็ ทราบมาว่าหลังจากที่การใช้แล้วก็ได้รับคำชมจากผู้ที่ที่เป็นโรคริดสีดวงจริงๆมาเล่าให้ฟังว่าเขาค่อนข้างจะพอใจกับสินค้าตัวนี้อย่างดีมากครับขอบคุณครับ